สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำแกงเลียงกันนะคะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันก่อนค่ะ ในส่วนของผักค่ะ ก็จะมีฟักทอง มีบวบ มีเห็ดนางฟ้า ข้าวโพดอ่อน ยอดตำลึง ใบแมงลักค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีพริกไทย หอมแดง พริกขี้หนูสด กะปิ กุ้งแห้ง กุ้งสด ปลาย่างค่ะ และน้ำสะอาดที่เราจะใช้ปรุงนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าครัวไปปรุงกันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการปรุงนะครับ เราก็นำพริกไทย ลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งแห้งนะครับ ลงไปตำให้ละเอียดเช่นกันนะครับโขลกกุ้งแห้งละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะเติมหอมแดงลงไปนะครับ
แล้วโขลกให้เข้ากันอีกใช่ไหมคะคุณลุง
โขลกให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่กะปิลงไปนะครับ แล้วก็ตำรวมกันอีก ตอนนี้เราก็จะเติมพริกขี้หนู สดลงไปนะครับ
บุบพอแตกใช่ไหมคะคุณลุง
ตำพอแหลกแค่นั้นเอง โขลกเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้นะครับ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการแกะเนื้อปลาย่างนะครับ เราก็จะเอาปลาย่างเนี่ยแกะ
เอาหัวทิ้งนะคะคุณลุง
เอาส่วนที่หัวออก
แล้วก็ ขี้ของเขาเราก็ไม่เอา
เราก็ไม่เอา แล้วก็
แล้วถ้าก้างแข็งๆเราก็เอาออก แต่ถ้าก้างนิ่มเราก็ทานเป็นแคลเซียมเนาะ
ใช่ นี่ฮะ
เพราะว่าปลาบางอย่างเนี่ย ถ้าไม่เอาออกเนี่ยเขาจะขม อันนี้ถึงแม้ว่าจะย่างมาแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะมาปรุงนะคะ เราก็ผ่านน้ำนะคะคุณลุง
ปลาก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาที่แกะนี้เนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากน้องๆที่ทำงานนะครับ ส่งมาให้ รับประทาน วันนี้ได้โอกาสก็เลย เอามาทำเป็นแกงเลียงเลยนะครับ
ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ
เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่เราจะเติมเครื่องปรุงที่ผสมเรียบร้อยแล้วลงไปในน้ำ ครับใส่ลงไปแล้วรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เดือดแล้วนะครับ เราก็จะเติม เนื้อปลาที่เราฉีกแกะไว้นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเติม ผักลงไปอันแรกก็คือเติมฟักทองก่อนนะครับ ตามด้วยข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ตามไปด้วยเห็ด นางฟ้าครับ อันนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมกุ้งลงไปครับ จากนั้นเราก็เติม บวบลงไปนะครับ เพราะบวบแล้วก็สุกง่ายนะฮะ ตอนนี้เดือดดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะเติมใบแมงลัก กับตำลึงลงไปครับ ผักเหล่านี้แค่โดนความร้อนแป๊บเดียวก็สุกครับ เติมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดไฟเลยครับ นี่นะครับโฉมหน้าของแกงเลียงครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะคุณลุงเพราะว่าหวานมาจาก
ไม่ต้องเติม
ผักแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าผักของใครไม่หวานนะคะ ก็เติมน้ำตาลได้เล็กน้อยค่ะ
แกงเลียงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอพูดถึงเรื่องแกงเลียงเนี่ยใครๆก็รู้จักนะครับเพราะนอกจากอร่อยแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับ มากไปด้วยคุณประโยชน์ แกงเลียงเนี่ยช่วยในการในระบบย่อยอาหารนะครับ ถ้าดูแยกย่อยลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ใบแมงลักเนี่ยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ตำลึงก็บำรุงสายตา บวบบำรุงหัวใจนะครับ ฟักทองช่วยบำรุงสายตา เห็ดฟางช่วยในการยับยั้งไวรัส ที่ก่อให้เกิดไข้หวัดเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น แกงถ้วยนี้เนี่ยจึงมากไปด้วยประโยชน์ครับคุณป้า
ค่ะ
แกงเลียงนี้นะครับ นอกจากอร่อยมีคุณค่าแล้วเนี่ยพิเศษสำหรับ เพื่อนฝูงที่ขอมานะครับเป็นสวเพราะว่าพอเอ่ยถึงแกงเลียงเนี่ยใครๆก็รู้จัก แล้วก็นึกอยากจะทานขึ้นมานะคุณป้า
ค่ะ ท่านผู้ชมคะแกงเลียงเนี่ยมีประโยชน์มากมายตามที่คุณลุงได้กล่าวไปแล้วนะคะ ถ้าการรับประทานของเรานะคะรับประทานสิ่งที่มีประโยชน์ระบบย่อยอาหารดีระบบขับถ่ายดีสุขภาพโดยรวมของเราก็จะดีร่างกายของเราก็จะแข็งแรงค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่เพื่อนของคุณลุงนะคะ ที่ได้นำเสนอเมนูอร่อยและมีประโยชน์ ถ้าท่านใดที่มีเมนูอร่อยและอยากจะนำเผยแพร่ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับบุคคลทั่วไป ก็แจ้งมาที่ป้ากะลุง channel ได้นะคะ ป้ากะลุง channel ก็จะเป็นสื่อกลางนำเสนอให้ค่ะ วันนี้ป้ากะลุง channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะแล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ